สำหรับ AuditLog นะครับ ก็จะเป็น tools หรือเครื่องมือนะครับที่ใช้สำหรับแอดมินเพื่อที่ให้แอดมินสามารถตรวจสอบได้ว่าในแต่ละ User มี action อะไรบ้าง บนระบบ ECM Viewer เช่น User A ได้ทำการเปลี่ยนแปลงเวอร์ชันเอกสารเป็นต้น โดยให้เราเข้ามาที่ในส่วนของ Task Administration แล้วเลือกที่ Audit Report โดยคลิกเข้ามาแล้วนะครับ จะสามารถตรวจสอบแก้ไขหรือเพิ่มเติมในส่วนต่างๆ ได้มากมายเลยครับ ตัวอย่างเช่น การแก้ไขอีเมล template ในส่วนต่างๆ ที่เราต้องการ หรือในส่วนของ Expire Alert ซึ่งจะเป็นการแจ้งเตือนเมื่อเอกสารได้หมดอายุลง และเมนู Archive โดยในส่วนของเมนู AuditLog นะครับ จะสามารถเลือกได้เช่น การเลือกโมดูล Repository โดยสามารถเลือกเป็นฟังก์ชัน View ก็คือเราจะสามารถตรวจสอบได้ทั้งหมดเลยว่า User ทั้งหมดของเรามีการ View เมื่อไหร่บ้าง เป็น User ไหน อีเมลไหน หรือ IP ไหน UUID ไหนบ้าง ตามตัวอย่างที่จะแสดงให้ดูนี้นะครับ ตัวอย่างเช่น กรณีที่ต้องการ Export AuditLog เพื่อทำการตรวจสอบว่าพนักงานมีการเข้ามาทำงานถี่มากแค่ไหน หรือมี action มากแค่ไหนครับ และนอกจากนี้เรายังสามารถ Export ออกมาเป็นไฟล์ Excel ได้ เพื่อใช้ในการทำ report หรือใช้จัดเก็บเอกสารอีกครั้งหนึ่ง และตัวอย่างที่ได้แสดงต่อไปนี้ก็คือ ไฟล์ที่ถูก Export มาเป็น Excel นะครับ ซึ่งระบบจะจัดเก็บอย่างละเอียด ตามตัวอย่างที่แสดงนี้เลยครับ และยังมีฟังก์ชันอื่นๆ เช่นการ move การ copy การ create โดยสามารถทำการค้นหาได้ทั้งหมดเลยครับ หรือมีการ Copy ในวันที่เท่าไหร่เวลาไหน ข้อมูลก็จะแสดงออกมาผ่านการค้นหาเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นการ delete หรือเป็นการอัปเดต เป็นต้นครับ